สวัสดีครับ ผมอิงครัต พนิบัติ ชื่อเล่นชื่ออิง ตอนนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาโทอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ลงคอร์ส CU-TEP แบบกลุ่มครับ แปดสิบสาม ครับ สอนดีมากๆเลยครับ ก็มีการปูพื้นฐานกันตั้งแต่แรกนะครับทำให้เราได้มีความรู้ความเข้าใจได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็มีการฝึกทำข้อสอบเรื่อยๆเลยนะครับ แนวข้อสอบที่เตรียมมาก็ถือว่าใกล้เคียงกับข้อสอบจริงมากๆด้วย ก็ทำให้เราได้มีความมั่นใจมากขึ้นเมื่ออยู่ในห้องสอบครับ ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาคอร์สดีๆนะครับสำหรับการเตรียมตัวเพื่อสอบ CU-TEP นะครับผมขอฝากจุฬาติวเตอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่สอนดีมากๆ แล้วก็ทำให้น้องๆได้มีความมั่นใจในการสอบอย่างแน่นอนครับ